สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ploy hadis and hana TV กับพลอยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุ
G C on the track, boy.
วันนี้นะคะก็หลังจากที่พลอยห่างหายไปแบบข้ามปีใหม่เลยนะคะ เนื่องจากพลอยไม่มีคอนเทนต์แล้วก็เนื่องจากพลอยเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า เก้า มกราคมนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เย้ นี่ก็คือคลิปแรกของปีนี้นะคะ ถ้า ถ้านี่นะถ้าถ้าที่พลอยคิดนะคะ แกะพัสดุค่ะ ก็เป็นพัสดุนี่ก็คือพัสดุอันนี้ก็ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาแกะพัสดุกันเพราะว่าพลอยก็จะแบบว่า อยากรู้ด้วยเพราะพลอยสั่งมาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยอะไรค่ะทุกคนแล้วก็มาแกะมาแกะพัสดุกันเลยนะคะเราต้องเลาะด้วยความทะนุถนอม เดี๋ยวของพัสดุของเราเนี่ยจะขาดได้ไหนบอกจะขาดไหนบอกจะไหนบอกจะเสียปึ๊กกระชากเลยค่ะเฮ้ยสติกเกอร์ทุกคนนี่คือสติกเกอร์ที่พลอยสั่งมาเซนเซอร์เซนเซอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักมากทุกคนดูสติกเกอร์ดิคือแบบว่า ดูน้องดิคือน้องน่ารักมากนี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะก็ประมาณก็ไม่แพงเลยทุกคนบอกว่าอันนี้กันน้ำซึ่งเราจะเอามาตกตกแต่งนะคะพวกชั้นอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ หรือว่าอาจจะตกแต่งพวกเคส iPad เนาะเคสโทรศัพท์เคส iPad ทุกคนหุยเฮ้ยน่ารักอะเฮ้ยทุกคนมันเป็นอันนี้น่าจะเป็นอะไรอะแต่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแบบเค้กเค้กนิดนึงขนมหวาน sweet คนนี้ประมาณห้าสิบบาท
G C on the track, boy.
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทซึ่งแบบบอกเลยว่าน่ารักมากแบบโคตรชอบเลยทุกคนดูดิเราได้เลือกลายมาแล้วนะคะ น้องน่ารักมากเดี๋ยว ทุกคนอาจจะเห็นน้องโผล่ในคลิปไหนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีการจัดห้องกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าดีมากๆ ก็บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้พลอยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
G C on the track, boy.
G C on the track, boy. G C on the track, boy.